สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น
อืม
รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ
อืม
วันนี้
ก็อยู่เมืองกาญ
ฮะ
เออไม่ใช่
ยังยังไม่กาญจนบุรีนี่ราชบุรี
อยู่อยู่ อยู่อยู่เมือง เมืองคนสวย
เมืองคนสวยโพธาราม
เออ เออเขาเรียกคนสวยโพธาราม
แล้วคนงามบ้านโป่งเหรอโอ้ราชบุรีนี่มีแต่คนงามเนาะ
ใช่ เออ
จ้ะอืม
นะก็เป็นภารกิจแบบเร่งด่วนนะมันก็เลยเป็นช็อตสั้นๆหลายหลายคนที่ตกค้างอยู่ก็
ค่ะ ฮะ ใจเย็นๆ
ป๋าบอกแล้วว่าเดี๋ยวสิงหามาให้ใหม่
จริงเหรอ
อืมอืมเพราะว่ามันมีค้างอยู่เยอะแต่ว่า
คิวแน่นอยู่
เที่ยวนี้เรามาได้ไม่นานก็ท่านอาจารย์ยังมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่ต้องไปตรวจนะครับ
ค่ะ อืม ฮะ
วันนี้มาตรวจที่ดินเปล่านะแต่ว่าเรื่องที่คุยก็ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ดินเปล่าเท่าไหร่นั่นหรอก เพียงแต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องความเข้าใจของลูกศิษย์นะเพราะว่าบ้านก่อนบ้านนี้มาเมื่อกี้นี้เจอเอาปวดหัว มึนตึ๊บ
นอกจากปวดหัวแล้วทำเอาป๋าฟิวขาดด้วย
อืม อืมฟิลขาดเลย
อาจารย์บอกว่าอะไรนะ เอ้ย บ้านนี้อยู่ไม่ได้ เพราะว่าตำแหน่งหน้าบ้านไม่มีตำแหน่งให้เปิดประตู เปิดประตูไม่ได้หรอกหน้าบ้านเนี่ยไม่มีตำแหน่งมงคลเลย
เออ นะเป็นคนตะวันตก
อ่า
หน้าบ้านหันทิศตะวันออก
เป็นตะวันออกหมด เจ้าบ้านว่าไงนะ
นะมีตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ
ตะวันออก
และทิศใต้
และทิศใต้
อ่า ทีนี้
เจ้าบ้านชี้ไปด้านข้างบ้าน เปิดประตูข้างบ้านได้ไหมคะ <laughs> เท่านั้นแหละนะเออฟิวขาดเลย
เดี๋ยว นอกจากข้างบ้านแล้วเป็นข้างบ้านที่หลบพลังด้วยนะ
อืมเป็นข้างบ้านฝั่งเสืออีกต่างหากอ่ะ
<coughs>
เออ
แล้วหันหน้าไป ใน สวน
เออ
คือ คือพูดง่ายๆว่าหลายคนอาจจะเข้าใจว่าแค่ทิศทางนะ เพราะว่าจริงๆแล้วที่ป๋าฟิวขาดเนี่ยต้องบอกก่อน
เออ
ว่าเริ่มต้นตั้งแต่เจ้าบ้านพยายามจะต่อบ้านออกไปใช่ไหมอ่ะตัวครั้งแรกอาจารย์บอกเอ้ยอยู่ไม่ได้นะ
ใช่ ไม่ได้ไม่ดีแล้วเขามีที่เยอะเหมือนบ้านสว่นอาจารย์ก็แนะนำว่าอันนี้ขนาดใจดีแล้วนะ
ไม่ให้อยู่ ใช อ่า ยอมก็ได้ยอมก็ได้แต่เลือกพื้นที่อีกผืนหนึ่งใกล้ๆกัน
ยอมให้สร้าง บ้าน เอออง องศาพิเศษฟ้าดินมันจบ
อืมค่ะ แต่ว่าต้องเคลียร์ต้นไม้ออกนะเกิดความเสียดายต้นไม้
อืม นั่นแหละนั่นแหละไม่ใช่เสียดายเขาไหมหรอก ทีนี้
ดื้อเลยดื้อ อ่ะ
เอาเอาเอาคำที่ เออ
อาจารย์บอกว่าฟ้าดีเป็นตก
ไม่ใช่บางทีเนี่ย
แนวองศา
เขาเขาเรียกพวกนี้ว่า
ยังไงคะ
ว่ายังไงดีอะ
พลิกแพลง
เอาฟังหูมันฟังแต่สิ่งที่ตัวเองชอบ
อ๋อ
คือสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบไม่เอา
จ้ะโอเค
เช่นป๋าบอกว่าให้ทำบ้านให้สะอาดสว่างโล่งเป็นระเบียบ
เรียบร้อยเป็นระเบียบ อืม
ไม่ต้องไปเสียเงินทำอะไร
ค่ะ
เก็บบ้านให้เรียบร้อยเป็นระเบียบสะอาดอ่ะ
อืม จ้ะ แล้วปรากฏว่า
ไปฟังอาจารย์ว่าบ้านองศาพิเศษอยู่ได้
ดี
อืม
อยู่ได้อีกยาว
แต่ยังพออยู่ได้ถ้าถ้าจะทำอาจารย์อนุญาตให้ทำบ้านองศาพิเศษ
ค่ะ อ่ะพออยู่ได้อืม อ่า เพราะว่าเขาเป็นคนหมายเลขสองด้วยแหละ เป็นคนตะวันตก
อ่ะเอาครึ่งหนึ่งของอาจารย์
แล้วบังเอิญว่า
เอาครึ่งหนึ่งของป๋า
บ้านพิเศษหกด้วย
เออ
ที่อาจารย์พูดถึงวันนั้น
เอาสองครึ่งมาแปะกัน
เอามาแปะกัน เพราะว่าจริงๆแล้วอาจารย์บอกว่าให้สร้างบ้านใหม่ในพื้นที่ตรงนี้พื้นที่ใหม่ซึ่งอาจารย์พูดถึง
คือ อืม อืม
แต่ป๋าบอกว่าถ้าในช่วงนี้เนี่ยยังไม่ได้สร้างบ้านมันใช้เวลาอีกพักนึง
อืม อืมเขายังไม่พร้อมแหละเออ
เพราะฉะนั้นก็เก็บบ้านให้เรียบร้อย เพราะเขาก็บอกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะสร้างจริงๆป๋าก็บอกอ่ะก็เก็บบ้านให้เรียบร้อย
เก็บบ้านให้เรียบร้อย เออ
พื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยคือสะอาดสว่าง
สะอาดสว่างโล่งเป็นระเบียบก่อนนะทำอย่างนี้เอากินอะไรรอบข้างถางให้มันโล่ง
อ่า ค่ะ ปรากฏว่า
ก็ก็เลยขอยืมประตูจากอาจารย์มา
จ้ะหนึ่งสามห้า
แล้วก็เอาบ้านที่ป๋าบอก
เอา พื้นฐาน
ทำ พื้นฐานทำให้สะอาดก็คือทำพื้นใหม่
ทำเดี๋ยวนะ
ปูปูกระเบื้องใหม่
ต้องบอกด้วยนะว่าปูกระเบื้องใหม่ในส่วนที่เป็นนอกบ้านพูดง่ายๆว่าต่อเติมยื่นหน้าออกมาแล้วทำห้องโถงใหม่ตรงนั้นน่ะปูกระเบื้องใหม่มุงหลังคาใหม่ก่อผนังใหม่แล้วก็บิดประตูให้เอียงไปที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศานี่คือวิธีการที่เขาคิดว่ามันก็คือบ้านหนึ่งสามห้าสามหนึ่งห้านั่นแหละมันกลายเป็นบ้านองศาพิเศษแล้ว
เออ เออ อืม เออปวดหัวเลย
ทันทีที่หันประตูไปแล้วก็ ถือว่าต่อเติมบ้านใหม่ด้วยนะ
เออเออเปลี่ยนยุคแปดเปลี่ยนยุคเก้า
เขาเปลี่ยนยุค เพราะว่าเดิมบ้านยุคหกไงจะเป็นลม
อันนี้ อันนี้ก็เลยเป็น
จะเป็นลมก่อน
อันนี้ก็เลยเป็นปัญหานะแล้วก็เลยคุยกับกับกับ ป๋าก็คุยกับท่านอาจารย์นั่นแหละแล้วก็แจ้งท่านอาจารย์ไปว่า
ค่ะว่า
บางทีมันก็เข้าใจนะว่าลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยบางครั้งเรียนออนไลน์เรียนบ้างไม่เรียนบ้างดูบ้างไม่ดูบ้าง
อ่า
ดูบางตอนที่ตัวเองชอบแล้วก็จำฝังใจในสิ่งที่ตัวเองชอบ
ค่ะ ค่ะ
ประติดประต่อไปเอง
อืม
เอาภาพแต่ละมุมเนี่ยมาต่อกันเอง
อืม แล้วก็เลยเข้าใจไปเอง
เออมันก็เลย
เข้าใจไปในแนวทางที่ตัวเองอยากจะเข้าใจว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่เอาตามใจตัวเองไงมันก็เลยกลับหน้าเป็นหลังกลับหลังเป็นหน้า
อืม
ก็กลายเป็นเรื่องประหลาดไปเลย
คือ พูดง่ายๆว่ามันก็ไม่ได้กลายเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบ
ใช่
ซึ่งความเป็นภาพที่ไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะส่งพลังหรือว่าทำให้มีผลเห็นผลชัดเจนทางฮวงจุ้ยได้อย่างนี้ละกันนะคะ
เออ เออ ใช่ แล้วเวลาเราฟังอาจารย์คอมเมนต์บ้านเนี่ยนะ
ค่ะ
ห้องครัวไม่ดีห้ามเอาตะข่ายมาล้อม
อ่ะเดี๋ยวถอดออก
อ่าก็ก็ไปหูก็ไปฟังว่ามันไม่ดีเอาออก
จ้ะ เอาแค่ตะข่ายออก
ลูกกรงไม่ดีกั้นกรงแบบนี้ไม่ได้ อ่ะเอาออก
อ่า ค่ะ
หลังคารอยต่อรั่วไม่ได้เดี๋ยวซ่อม
อ่าเดี๋ยวปิดเอา
อืม
อืม
ไม่มีรั้วเดี๋ยวทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เมื่อไหร่
ไม่รู้อะแต่ว่าเดี๋ยวทำคือประมาณว่าทุกอย่างที่อาจารย์คอมเมนต์แก้ได้หมดเลย
อ๋ออืม
นึกออกไหม แต่เราบอกว่ามันไม่ได้ทำครั้งเดียวนะ
อ่ะ
คือคือหมายถึงว่า
ไม่หมายความว่า
คุณคุณจะมาหยิบทำทีละครั้งวันนี้ทำอันนี้แล้วมันจะดีขึ้นมันไม่ใช่
คือคือโดยโดยภาพรวมเนี่ยเวลามันทำมันก็ต้องทำให้เรียบร้อยพร้อมกันทั้งหมด
อืม ทั้งหมด แล้วมันถึงค่อยนับหนึ่ง
เพราะ เพราะไม่ฉะนั้นมันก็จะเป็นความ ลักลั่น
ถูก
มันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนเหมือนบ้านนี้ทำแต่ตัวบ้านแต่ว่าสภาพภายนอกเนี่ยยังรกร้างร่ม
เออ
ยังคลึ้มยังแบบว่า
โคตรรกอ่ะเราเราเราใช้เราใช้คำว่าโคตรรก
ต้นมงต้นไม้แล้วก็แบบว่าใช่แล้วก็ร่มคลึ้มด้วยนะคะคลึ้มมากๆด้วย
ใช่ คือมันดีขึ้นกว่าเดิมนิดเดียว
อ่า
แต่มันก็ยังรกอยู่
พอใจแล้วยัง พอใจยัง
ไม่พอ มันต้องโล่งสะอาดมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นสำคัญอยู่แบบไหนคุณภาพชีวิตก็จะเป็นแบบนั้นอันนี้จำไว้เลยนะ อยู่แบบสลัมคุณภาพชีวิตก็เป็นสลัมอยู่แบบกรรมกรคุณภาพชีวิตก็เป็นกรรมกร
อ่าอยู่แบบเกษตรกรก็เป็นแบบนั้นแหละอืม
อยาก อ่าก็คุณภาพชีวิตก็เป็นเกษตรกรถ้าอยากมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมันก็ต้องปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัย
ทีนี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกศิษย์จะบอกว่าโอ๊ยท่านอาจารย์ช่วยให้ดีขึ้นก่อนนะแล้วหนูจะย้ายหรือว่าดีขึ้นก่อนแล้วถึงจะสร้างบ้านใหม่
อืม อืม เนี่ยทีนี้พอมันมีช้อยเลือกให้ปุ๊บ
อืม ค่ะ
มันก็จะเลือกที่แก้ เพราะมันง่ายมันไม่ต้องเปลี่ยนอะไร
ค่ะ
แล้วก็จะไม่ทำอย่างอื่นต่อเพราะฉะนั้นพอมันดีขึ้นมันก็จะดีขึ้นได้นิดเดียวเอง
อืม อืม
แล้วพอสุดท้ายจนมันหมดเวลาแล้วก็จะมาบอกว่าก็อาจารย์ยอมให้
หรือว่าเวลานอกจากเวลาหมดแล้วพลังหมดด้วยหรือว่าในปีที่อาจารย์แก้คุณยังไม่ค่อยชงเท่าไหร่ใช่ไหม
เออนั่นแหละ อืมอืม
พอปีถัดไปคุณชงมากกว่านี้เกิดบ้านก็ชงคนก็ชงเนี่ย
อืม อืม
ปัญหาที่มันซุกซ่อนไว้มันก็จะผุดออกมาจนได้อืม
บางครั้ง ใช่ บางครั้งนี่นะเราทีมงานก็เลยเห็นใจท่านอาจารย์นะบางครั้งมันลำบากใจมากนะ
อืม
คือ
ไม่แก้ก็หาว่าไม่ช่วยนะแต่ถ้าแก้ก็กลายเป็นว่าผลักคนอื่นลงหลุมอะ
อ่ะ ไม่แก้เออก็ก็ไม่ไม่ช่วย เออ
ใช่ไหมคะผลักคนอื่นตกเหวไปอีกอืม
พอ พอช่วยมันก็เหมือนไม่สุดอะ
ใช่
นะมันเหมือนกับ เอาตัวรอดไปได้เป็นครั้งครั้งอย่างเนี้ยมันก็ไม่ใช่วิธีของอาจารย์แล้วมันก็ไม่ใช่
อืม อืม
ไม่ใช่ฮวงจุ้ยที่ดีอ่ะ
มัน มันมันจะแก้ปัญหาไม่จบไม่สิ้น
เออ
แล้วบางสถานที่เนี่ยมันไม่มีพลังแล้วจริงๆนะคะ
อืมนั่นแหละ
มันเปลี่ยนทิศทางไม่ได้เปลี่ยนที่อยู่ไม่ได้เปลี่ยนอายุบ้านก็ยากนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาเข้าใจว่าเขาทำอะไรใหม่แล้วมันเปลี่ยนอายุบ้านเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ใช่นะคะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อมสะดือกับบ้านเดิมถูกไหมเราต่อเติมบ้านเดิมออกมา
อืม อืม ถูกถูก อืม อืม
ดาวยังคงเป็นพลังของบ้านเดิมอยู่นะไม่ได้เปลี่ยนยุคนะคะอืม
ถูก ถูก ใช่สมมุติเรามีบ้านอย่างนี้นะตัวอย่างที่คุณก้อยบอกเรามีบ้านหลังหนึ่งอยู่แล้วนะ
อืม ค่ะยุคเจ็ด
แล้วเราแล้วเราไปสร้างบ้านอีกหลังหนึ่ง
อืม
เราเคยเจอเคสนี้ที่ที่ลำปางไอ้ที่เชียงราย
สมมติว่ายุคแปด ใช่ อ่าบ้านหลังแรกยุคเจ็ด
อ่าแล้วเขาซื้อ
บ้านหลังที่สองยุคแปด
เขาซื้อที่หลังชนกันแล้วไปสร้างอีกหลังหนึ่งเป็นยุคแปด
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วดันไปเชื่อมทะลุ
ใช่ตีทะลุกัน
ตีทะลุกัน
เชื่อมกันหลังบ้าน
มันเลยกลายเป็นบ้านไอ้ที่เป็นยุคแปดนั่นน่ะกลายเป็นยุคเจ็ดด้วยเพราะว่ามันนับเอาตามอายุแรกที่เกิด
ใช่ อืมถูกต้องเขาเรียกว่าสะดือเชื่อมกันไปแล้ว
เนี่ย มันก็เลย เออมันก็เลยแก้อะไรไม่ได้แล้วทีนี้ไอ้บ้านนั้นก็กลายเป็น
แล้ว แล้วไม่ใช่ว่าพอตัดสะดือแบ่งบ้านแล้วมันจะกลับมาอายุเดิมนะ
มันจะกลับ ใช่
ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แล้วมันมัน
เกิดแล้วคือเกิดเลยใช่ไหมคะประมาณนั้น
เออมันมีอายุนั้นแล้วมันก็เป็นแบบนั้นเอาละทั้งมันอันเนี้ย
อืม
anyway ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยมันก็เลยย้อนกลับมาเรื่องที่ท่านอาจารย์พยายามจะสอนหนังสือพวกเราให้มากที่สุด
อืม
พยายามสร้างบ้านภูเขาให้เราไปดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ทำทุกอย่างจัดองค์ประกอบทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพื่อเราจะได้เห็นภาพชัดเจน
อืม
นะเราเห็นภาพเราไปดูบ้านวัวของท่านอาจารย์ออกแบบมา
อืม
มีโอกาสสัญจรเปิดบ้านใหญ่บ้านเสือให้เข้าไปดูหรือไปดูบรรยากาศไปดูการจัดวางไปดูการบริหารพื้นที่รอบๆบ้านภูเขาเนี่ย
ค่ะ
ก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจในภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ
อืม
รวมทั้งการที่ให้เราสองคนเนี่ยไปสอนคอร์สเร่งรัดด้วยนะครับ เพราะว่าอาจารย์บอกแล้วในยุคเก้ามันมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดูแลสภาพแวดล้อมรอบๆบ้านให้ดีกว่าเก่า
อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็นความละเอียดอ่อนของพลังมันจะทำให้เกิดปัญหาและอุปสรรคขึ้นได้ง่ายมากถ้าสภาพแวดล้อมนอกบ้านเสียหายเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าคุณจะต้องดูแลอะไร
ใช่ อืม
แล้วคุณจะต้องให้ความสำคัญเรื่องอะไรบ้างนะครับเนี่ยก็เลยเป็นที่มาที่ท่านอาจารย์ให้เราเปิดคอร์สทีนี้พอเราเปิดคอร์สปุ๊บ
อืม
ก็ตามสไตล์ลูกศิษย์อาจารย์ก็ช้าบ้างเร็วบ้างนะ
ค่ะ <laughs>
อ่ะก็เลย มาสมัครกันช้าลังเลอยู่นั่นแหละ อาจารย์ก็เลยหงุดหงิดก็บอกว่าเอาละไม่เอาละเพราะฉะนั้นอุตส่าห์ให้แบบนี้แล้วก็ยังไม่สนใจก็เลยให้เปิดแค่ครั้งเดียว
อืม คือเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ไม่ได้เป็นแค่วิชาพื้นฐานนะคะแต่เป็นวิชาที่เราจะจำเพาะเจาะจงไปว่า character ของดาวยุคเก้าเป็นยังไงยุคเก้าเป็นยังไงสิ่งที่คุณควรระวังและ
อืม เออ เออ
character ของดาวต่างๆพอทำปฏิกิริยากับยุคเก้าแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่
อะไรที่ควรจะแก้อะไรที่ควรจะใช้อะไรที่ควรจะดูแลใช่
เออ ระวัดระวัง นะ แล้วก็มี
เพราะฉะนั้นก็
มีวิธีการแก้ไขให้ด้วยนะ
ใช่
อาจารย์บอกว่าแค่ทำตามที่ท่านอาจารย์บอกเนี่ยอย่างน้อยในยุคเก้าคุณก็รอดแล้วนะครับ
แล้วทั้งหมดทั้งมวลเป็นวิชาลับนะ
วิชาลับใช่เพราะฉะนั้นเราถึงขั้นต้องตั้งโต๊ะปรมาจารย์ก่อนเรียนนะ
เพราะฉะนั้น เออ
แล้วก็ให้จุดธูปสาบาน
จุดธูปสาบานกันเลยทีเดียวอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะ
นะครับเพราะว่า วิชานี้ไม่ให้เผยแพร่ออกไปนอกห้องเรียนท่านอาจารย์ไม่ได้กลัวนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ ใช้ผิดแล้วจะเสียหาย
เออเวลาก๊อปปี้เอาไปผิดแล้วแล้วใช้แบบไม่เข้าใจเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นคุณต้องมาเรียนก่อนคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันมาจากไหน
ทีนี้ ถูกโดยเฉพาะ
ถึงจะอนุญาตให้เอาไปใช้
ว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ายิ่งคุณนำไปใช้กับคนอื่นแล้วคนอื่นเสียหายชีวิตเสียหาย
อืม อืม
ตามปกติท่านอาจารย์บอกแล้วนะมันย้อนกลับมาหาตัวเองเนี่ยสิบเท่านะ
สิบเท่าใช่ใช่นะเพราะฉะนั้นอย่าไปเป็นเลยอาจารย์ฮวงจุ้ยดูอาจารย์เป็นตัวอย่างนะปวดหัวเมื่อเช้าเลือดกำเดาพุ่งเลย <laughs> เจอบ้าน
ใช่ เจอเจอเจอวิธีการแก้ของลูกศิษย์ไป <laughs> นึกกระเดา
เอ้า เพราะฉะนั้นคอร์สนี้นะที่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 เราที่เราจะเรียนกันเนี่ยนะครับมันเต็มแล้ว
อ้าว คือ ใช
สิบสี่สิบห้าสิบหกเนี่ย
่ ค่ะ สิบสี่สิบห้าสิบหกกรกฎาคมคือเต็มแล้ว
อ่า เต็มเต็มหมดแล้วนะครับ
แต่ว่าท่านอาจารย์เนี่ยป๋าเนี่ยไปขอท่านอาจารย์มาว่ามีคนที่มาลงชื่อไว้
ลงทะเบียนไม่ทันพวกตัดสินใจช้าอืม่
ลงใช ตอนนี้ก็เลยท่านอาจารย์ก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันถ้าครั้งนี้เนี่ยยังมีใครที่มา
ก็เลย รวบรวมกัน อยากจะเรียน
อืม
ให้รีบไปลงชื่อก่อนที่เราจะเรียนวันที่สิบสี่เนี่ย
ค่ะ แจ้งความจำนงไว้อืม
อ่าจองไปกับที่รีสอร์ทเลย
ค่ะ
เปิดให้เป็นรอบตกค้าง
รอบที่สองนะค่ะ
อีกหนึ่งรอบนะ อ่ารอบนี้คือหมดรอบนี้ก็ไม่ไม่สอนละนะครับเป็นรอบตกค้างนะครับจะสอนอีกทีหนึ่งวันที่สิบแปด
อืม
สิบเก้า ยี่สิบเดือนสิงหาคมนะครับใครที่ไม่จองไม่ทันรอบนี้แล้วอยากจะเรียนจริงๆนะ
ค่ะ ก็โยกไปรอบนู้นแล้วกัน
รีบรีบไปจองเขารับจำนวนจำกัดนะครับเต็มห้องก็คือปิดแล้วทีนี้ถือว่าขยายเวลาให้แล้วนะ
อืม
เอาตามนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับไปจองกันได้แล้วก็ไปรีบบอกเขาเลยนะช้าหมดเต็มแล้วจะมาขอร้องทีนี้ไม่มีเปิดแล้ว
อืม
เอาตามนี้
เอาละค่ะ
อ่ะวันนี้ไปก่อน
สวัสดีค่ะ